รัศมีแขบินด่วนเชียร์วอลเลย์บอลนัดสำคัญแข่งกับญี่ปุ่น แขจะเชียร์ให้มันดังก้องไปเลย ติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ สอง ของกลุ่ม สี่ นัดที่ สอง วันนี้ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แข่งขันที่สนามอาราเนต้าโคเลเซียม เมืองเกซอนซิตี้ ประเทศฟิลิปปินส์ โดยทีมชาติไทยพบกับญี่ปุ่นในเวลา สิบแปด นาฬิกา ท่ามกลางกำลังใจล้นหลามจากชาวไทยที่รอลุ้นรอเชียร์ ขณะที่รัศมีแขฟ้าเกื้อล้นนักแสดงชื่อดัง และยังเป็นแฟนวอลเลย์บอลตัวยง ได้เดินทางบินลัดฟ้าไปเชียร์ทีมไทยติดขอบสนามที่ประเทศฟิลิปปินส์ อีกทั้งเจ้าตัวยังไม่ลืมขนอาหารอร่อยๆจากไทยไปให้สาวๆนักตบ เช่นน้ำปลาร้า น้ำพริก มะเขือเทศ กระเทียม เรียกได้ว่าเตรียมพร้อมเสิร์ฟของแซ่บตำส้มตำกันเลยทีเดียว รอบการแข่งขันที่ไทยแข่งกับแคนาดา จนคว้าชัยชนะกันมาได้ในตอนนั้นจนกระทั่งมาถึงรอบแข่งขันที่ไทยแพ้ให้กับโปแลนด์ไปเมื่อวานนี้ สามต่อสอง เซต จนเกิดเรื่องราวที่คนไทยต้องส่งกำลังใจให้นักตบสาวไทยกันแบบรัวๆ เมื่อบีมพิมพิชยากกรำ เกิดอาการบาดเจ็บจนต้องออกจากสนาม กระทั่งจบเกมบีมได้ร้องไห้ เพราะโทษตัวเองมาบาดเจ็บ เลยทำให้ทีมต้องแพ้ไปด้วย ขณะที่รัศมีแขได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมปลอบว่าบีมจ๋า หนูทำหน้าที่ของหนูไม่มีขาดตกบกพร่องอะไรเลย พี่ต้องขอบคุณหนูมากกว่าที่ทุ่มเทตัวเองและมอบความสุขให้คนดูแบบพี่ ขอบคุณมากนะน้อง ล่าสุดรัศมีแขบินด่วนไปยังฟิลิปปินส์อีกรอบ เพื่อไปร่วมเชียร์และให้กำลังใจนักตบสาวไทย ที่จะแข่งขันกับญี่ปุ่นในวันนี้เวลา สิบแปด นาฬิกา โดยเจ้าตัวได้โพสต์อินสตาแกรมระบุว่าเจอกันพรุ่งนี้นะเด็กๆ แต่ไม่มีชุดนะไทยแลนด์ ก่อนที่รัศมีแขจะโพสต์ภาพที่สนามบินในวันนี้ พร้อมข้อความว่าไม่ได้มาแค่เสื้อผ้ากระเป๋า แต่มาพร้อมเสียงเชียร์ ไม่ว่าจะทางไลน์ เฟซบุ๊ก หรือแม้แต่คนไทยทุกคนที่เห็นแขที่สนามบินว่า ฝากเชียร์น้องๆด้วย แขจะเอาเสียงนี้ไปที่สนามวันนี้ พร้อมกับธงไทยให้มันดังก้องไปเลย มาแล้วลูกจ๋า อย่าอมแก้เจ็บคอต้องเข้า เดี๋ยวให้ป้าม่วงพาไปส่ง ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ